ลุกเร็วลุกเร็วมันจะสับหัวของเรา เหือดาบเดียวสิ้นชีพ
油断だな。
โอเคครับวันนี้ไม่ใช่ในเกมเราจะไปเล่นเกมบาซาร่าในเรื่องของมาโกอิจิ ไซก้า ในจะจบแบบที่2ครับ โอเคเอาไอ้บอนี่ไปแล้วกัน ทำไมอาวุธนายกะจัง เราใส่เทพหน่อยนี่ไอเทมโกง สวย โอเคไปด่านนี้นะสู้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย
行くぞ。
ยิกุโซ จัดไป มาแล้วทั้งหมูทั้งหมาทั้งหมี ตัวตุ่นยังมาเลยกวางก็มาเปิดกวางก่อนยิง อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งไอ้หมีอย่ามายุ่งไอ้หมีนิ่งไปเลยนะมึง ไม่ต้องทำอะไรกูทั้งนั้น
獣は火薬を警戒する。
ลุกขึ้นมาทำไมเรายิงซะโดนจับโดนตุ่นจับโดนตบ
お前たちはどうだ？
โอ้ยกูพลาดครั้งเดียวเองเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โห โอ้นี่มันคามาจิ
犬、鹿、
คามาทาจิ
ショウはいないけど、なんかいろいろいるぞ。
ตายซะไม่ตายอีกเอ้าตายสิตายสิ ตายสิตายสิ ตายสิโว้ย
ヤタのカラス。
เรียบร้อย จงเคารพข้าซะ ดีมาก <laughs> สวย ชนะแล้ว ยังเกือบถึงนาทียังวะเนี่ย <laughs> โอเค ไอตัวนี้ยังไม่ได้ใช้เลย
申し訳ありません。
ข้าขอโทษครับหัวหน้า
殿。弾薬を無駄にしてしまった。
กระสุนของเราหมดแล้ว
野盗に襲われていた村の民を救った
ข้าได้ยินมาว่าพวกเราได้ช่วยชาวบ้านที่ถูกปล้นนี่นะ
と聞いたが。
はい。
ใช่ครับ
偵察任務の途中、
มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ตอนลาดตระเวนอะ
遭遇してやむを得ず。
เราไปเจอชาวบ้าน
そして、救出の報酬は
เราเลยต้องช่วยพวกเขา
これに。
これは守り札
เราไม่ใช่หน่วยรักษาความปลอดภัยนะ
ではないのか。
มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผู้คนไม่ต้องขัดแย้งกันอยู่แล้ว
何の変哲もない民の生活の一部だな。
และผู้คนน่ะเหรอสำหรับเราแล้วมันคืออะไรล่ะ
村の寺社のものであると、このようなもののために
ข้าขอโทษที่สูญเสียกระสุนไป
最価の弾薬を浪費したこと、申し訳なく思います。
ขอโทษสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น
しかし、なぜだろう。
แต่ข้าสงสัยว่าทำไมถึงไม่รู้สึกผิด
後悔はない。むしろ
แต่กลับมีความสุขและพึงพอใจ
満足している。実に不可思議だ。
民か。
ให้ทุกคนทำแบบนั้นต่อไปเตรียมอาวุธให้พร้อมอย่าละเลย
我らにとって民とは
เตรียมพร้อมเอาไว้และร่างกายของพวกนายด้วย
どのような存在だ。
โอเคครับผม มา อีก2ด่านจะต้องสู้กับใครบ้างยังอยู่ไหม ยังมีใครอยู่บ้างถ้าใครด่าไปแล้ว
将軍が宮へと。
โชกุนด้วย นั่นไงเอ้ย
運命の針が示す先は
ต้องโผล่มาฉากจบทุกทีสิหน้าเดี๋ยวกูเก็บมึงก่อนเลย อยากรู้ว่าด่านสุดท้ายจะสู้กับใครเบื่อมึงมากเลยโชกุน
時代が決める。
มาเด็ให้โกง เป็นตัวที่โกงที่สุดในเกมนะมั้งว่ามันหยุดเวลาได้อะ โอเคมาโชกุนเอ๋ย โอ้โหไม่ต้องเปลี่ยนละกันยังไม่ได้เล่นเลยเมื่อกี้นี้ ไอเทมใส่ไปซะหน่อย โอเค ด่านมันค่อนข้างไกลหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเอาอันนี้ไปแล้วกัน โอเค พร้อม ลุย จัดไป หน้าสวยหุ่นดีใช้ได้ มาเลยโชกุน
友よ、
จัดไป
定めの車輪が導く
ลุยแล้วจ้า ทำไมมันปล่อยโล่งไม่มีใครเลยวะเนี่ย
その軌跡を駆け上がれ。
นี่คือในวังมันเหรอ ยิงแค่นี้ก็ยิงไม่โดน โซ่ได้เหรอ มา ยิงไปก่อนโอเคมาเลย สามสหาย โดก็บัง เต้นตามอีกโอ้ ปวดหัว ลุงกูบอกกูปวดหัวมาก จัดไป จัดไป จัดไปจัดไปรอบนี้มี3คนเลยเหรอบอสมาเลยมาเลย
ここ、緊張と回転で目が回っちゃうな。
เลือดมันก็แค่นั้นแหละกูยิงไกลเว้ยกูยิงไกล
戦で博打は面白かしそうじゃ。
กูยิงไกล มันโอ้ย
大当たりは多いよ。
เอาใช่ไหม ไม่ทนละจ้าแจกปืนกันหน่อยไหม จะไปไหนเราเมื่อกี้มึงตีกูเมื่อกี้มึงคนเดียวเลยที่ตีกู ควักดุนออกมายิงกราดโดนไปทั่วหน้าสวย
我ら災禍の武具は戦を変える。
เละ เละ นี่เอาอะไรวะ
実感したか。
อุ้ยโอ้โหกดระเบิด เอาเด้ ขอชนะมึงหน่อยได้ไหม ยังไม่ทันกดเลยเวน โอ้ยแล้วเมายาวด้วยมึง ลุกเร็วลุกเร็วจะสับหัวเรา อ้าเหือดาบเดียวสิ้นชีพ
油断だな。
อ้าวประตูเปิดเฉย อ้าวแล้วมันหายไปมันฟันเสร็จมันหายไปเลย
だが二度同じ過ちは。
ไอ้ห่าล่ะนี่มันฟันแล้วทิ้ง
そうだろう。
ดาบเดียวตายเลยทีเดียว แม่งโกงโคตรๆ โอเค
この盤上に
แล้วกูทำไมกูได้ตัวทองวะเนี่ย
老いの次元が見えそうじゃ。
เดี๋ยว แล้วทำไมเลือดกูเต็มวะเนี่ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยงงมากเลยเนี่ย
おま、ちょいと手伝ってくれん。
ด่านอะไรวะเนี่ยทำไม
官軍といえど
ไม่เคยได้วะ
押されるときは押されるのだ。
สงสัยฆ่ามันได้มั้ง มาไอ้ลุง
不思議がることはない。
เมื่อกี้มึงดาบเดียวฆ่ากู
我らの専門は戦だ。
มึงฟันแล้วทิ้งอย่างนี้นะหนูไม่ชอบหนูไม่ชอบเลยนะ หนูเอาระเบิดมาด้วย
うん。
ปาสองรอบเลยทีนี้
このままただ勝ってはつまらん。
อยู่ไหน อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นั่น
目が覚めるような
ตายใส่กรวก
よか立ち会いよ。この始末、
เรียบร้อยลูกซองกูแรงมากลูกซองควงด้วยเดี๋ยวดูนะ
鬼になるためなら手段は選ばん。一歩前進といったところだな、
ยิงปุ๊บ เรียบร้อย
友よ。
ควงปั๊บเป็นไงโคตรเท่
これぞ定めの車輪番よ。
ตัวทองหมดแล้ว ต่อไปก็อะไรวะ
次の出目でも
ไม่รู้
よう楽しま。
มา ขอเล่นหน่อยละกันตัวเนี้ย กระโดดทิ่มมันสวย
御意
จัดไป
でございます。
กวาดยับฟาดฟาด
相変わらず無茶苦茶言うなあ、この人。
ทิ่มเข้าไปอีกสวยเวลอัพรัว
我らに打ち抜かれたくば、
หั่น หั่น
そこにいる。
นี่ถีบด้วย
義輝様、
ตาย
どうかその場より
ยอ
我らが軍人をご覧あれ。
わかった。
คราวนี้มาแพ็คคู่มึงมาแพ็คคู่เหรอแพ็คคู่เหรอ เมื่อกี้มึงตีกูทำไมเลือด
紅蓮に染まれ、
ไม่ใช่เลือดตังหายเฉยเลย
大火炎上。
ไดกาเอนจู เรียบร้อยไหม ไดโนเสาร์เลยล่ะ โอเคไม่ตายวะ
黒と出るか赤と出るか、
ไม่ตายสักตัวนั่นกดอันติอีกต่างหาก
定まりの見えぬことよ。
กดไปเลย
生きる道を感じずにはおられぬ。
อยากกดก็กดไปรอมันกลับมา
次にし合う時は
เรียบร้อย
世の鬼丸国綱を使え。
แห้ง กลัวแห้ง เดี๋ยว
なれば面白き勝負となろ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
う。足利13代将軍の御所ぞ。
โอ้เล่นหนักนะเล่นหนักนะเดี๋ยวนี้เล่นหนักนะ
わきまえよ。
เอาดิ
許せ、
ด่านชอกุลมันต้องโกงทุกทีสินะ
ざれ言だ。
次はこうはいかん。
จะตายไหมเนี่ย
その首、義輝様に献上してくれる。
กราดยับเรียบร้อยตาย
我らの声に怯えたか導け。それは真っ当な感覚だ。
ก็ยังชั่ว อะไรอะไรจะฟันกูเหรอ บอกเลยพี่ไม่ง่าย
はてさて、
หนูไม่ง่ายนะคะ
どう仕返してやるかな。
ไปชุบเพื่อนแป๊บ
その燃え輝く瞳、
มันตายได้ไงเนี่ย ใช่วิ่งเข้าไปตายหา
命張りし鳥羽を謳歌しているな、
อะไรอะไรกันเหรอกันเหรอ
友よ。
กันเหรอกันเหรอดาวดูดิมึงจะกันท่านี้ได้ไหมแบม
宗茂殿と共に戦えるとは、おいの青蘭も喜んどる。
ยกให้มึงคนเดียวเลย
はい、
เก็บมา
手前の来切りも
โอเค ไป
互いの獲物を響かせて
เดี๋ยวทำไมมันมีชื่อ
荒れ狂う天となりましょう。
ทำไมมันหลงเหลือหลงเหลือได้ยังไงเนี่ย หลงเหลือ
友よ、感謝する。よくぞ我が心に輝ける生を与えてくれた。
โอเค ดูเมื่อข้างหน้าจะมีสตรีนอีกเพียบ
我ら官軍を打ち果たそうなどと、
นั่นไงคราวนี้มา3เลยทีนี้
己ら不敬であるぞ。
คราวนี้มาเอาไม่ใช่3 2
世がもたらせし烈火の世、
แค่ 2แค่ 2จัดไป
楽しんでくれているようだな。
กระโดดโอ้โหกระโดดตามกู
世の軍勢は強い。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
正念場だな、友。
แม่งเอ้ยอะไรนักหนาฮะ อะไรอะไร
トイレ、
เรียบร้อยเวลอัพ
重心が熱くなりすぎぬよう気をつける。
ปั่นไปโอเคยืนดู
銃が卑怯か。
จัดมา
正論にして甘い見解だ。
ยิงเข้าไปปุ๊บพิฆาต
もっと嫌い。
งัดดุนออกมามันกดอันติด้วย
し合った先にこそ誠のうつつだ。
โดนฟัน อย่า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 
お前の生き様、我らサイカが見せ。
เอ้ย เฮ้ยอะไรอะไรกันเหรอกันเหรอกันเหรอโดน
青蘭よ、
โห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 ไม่ทนแล้วจ้า
楽しかか、
จะโหดอะไรขนาดนั้นล่ะฮะ
おいもよ。
ฮะมึงจะโหดอะไรขนาดนั้น
ここからうぬらのさらなる大利、
เฮ้ยไอ้ลุงไอ้ลุงฟันกูว่าไกนี่
粘りを見たいな。
นี่อย่ามาทิ้งกูไม่ได้นะ
これで我が軍は随分不利になったぞ。次の一手はどうする、友よ。
มึงรับผิดชอบด้วยตายหาไส้เวร ตังเพียบเลย สวย เก็บมา เก็บมาเยี่ยม
世の三日月宗近を使わせてやるべきだ。
มาเอาไม่โดน
いや、
แค่นี้ก็ยิงไม่โดน
振るう腕がなければただの税物か。
บอดเดี๋ยวนี้
友よ、流れをつかみ追い風に。
เยี่ยม มาแล้วโชกุนพร้อมไหมล่ะพร้อมสิ ว่าไง อะไร ทำหน้าเข้มเพื่อ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ไม่มีตัวทองสู้กับมัน นี่คือปัญหาใหญ่ ยิงเก็บไอ้พวกนี้ไปก่อนแล้วกันเผื่อได้ตัวทอง
見事。友よ、望むものを申せ。
ไม่ขยับสินะ
太刀ならば
ยืนโง่ๆให้กูยิงใช่ไหมได้เลย
横天た密漁を使わそうぞ。
ยิงยับเลยครับแม่ไม่เลี้ยงอยู่แล้ว ไม่เก็บไว้ตาม ตาย
認めたくないものだが、
ไม่เก็บเอาไว้ทั้งนั้นสวย
王朝に陰りありなど。
อะไรแล้ว ตายตายหมดต้องตายทั้งแมปสวย เหลืออีกตัวหนึ่งเห็นหางตาไปแบบ เดี๋ยวผิดท่า ไม่ใช่จะยิงมันยิงไปแล้ว ยิงพุก่อนโอเค มาโชกุนเอ๋ย พร้อมไหมล่ะ เก๊กอยู่นั่นแหละ
明と暗、
เฮ้ยรอบนี้กูได้ก่อนสวยตายซะไอเวนตายซะ
表と裏、光と影。
ตายซะเก่งนักเหรอเก่งนักเหรอคิดว่าแน่เหรอ
友よ、いかなる。
อะไรวะบัฟแล้วเด้
楽しんでもらえているかな、
ดูดิมันจะได้สีอะไรขอให้มันได้สีม่วงเหอะมันจะได้เสียชาหน่อย
友よ。そうだな。
จริงด้วยสินะ
ここでも少し趣向を凝らしてみよう。
เรามาลองเสี่ยงดวงแล้วใช้นี่กันดูแล้วกัน สีแดงมึงความเร็ว
友よ、
บัฟไหมล่ะบัฟ
これが天からの申し送りだ。
กด อันติด้วย กดอันติกดอันติทำไมกูก็กดได้เหมือนกันนะ
一撃のもと。
ท่าใหญ่เราครับเราแก้ท่าอันติมันได้ ก็คือมันต้องรับเต็มๆเละเละลอยแล้วครับ เยียบย้อย ตายไหม ยังไม่ตายเอ้าทำไมมึงไม่โดนวะ
主に染めよ。
天運に全てを委ねる。
ทำไมไม่โดนมึงบัฟตัวทองไอ้ตัวแดงพอดีใช่ไหมเหมือนทุกที
そういう。
契約
ที่มึงโกงกู
というのも一つの賭けであると思うことはないか、
มาด้วยมาด้วยยืนรับ
友よ。
我らの契約は必ず履行。
เลยกูอ่ะคนจริงอยู่แล้วคนจริงอยู่แล้ว
故に、
ตาย
賭けなど成立しない。
มา เมื่อกี้ไม่โดน ยิงสดๆก็ได้ ดูมันจะถอยทำไมเนี่ยแค่นี้กูก็ยิงไม่โดนแล้ว โดนเละยังไม่ตาย
我らを導け。
ตายสิตายสิไหนวะ
そう恐れるな。
ตาย
世の剣とて
เรียบร้อย
当たらなければどうということ。
もなかろう。
กว่าจะชนะเฮ้ย
世はここまで。
เสกง
友よ、人々を導け、
มีที่ไหนเสกง
新しい
สวย ช็อตช็อต
世界へと。
ช็อตช็อต นี่ดาดาฟาดเข้าไปกงกระเจิง โอ้ยสวย
今ここで我らを雇いたいと？
โอเคครับ โชกุนไม่อยู่แล้ว โอ้โหอาวุธ2ชิ้น
棟梁、
หัวหน้าครับ
こたびの戦も
การต่อสู้ครั้งนี้เราได้รับชัยชนะ
我らの勝利でございます。
ああ、皆もご苦労だった。
อีกอย่างสิ้นสุดการต่อสู้แล้ว
次に備え、武器の整備と補給を怠るな。もちろん自分の体も含めてだ。
นั่นสินะ เราเพิ่งอยู่ในสนามรบนี่
承知。
รับทราบ
また一つ
แต่ว่าผู้คนอยู่ห่างจากสนามรบดังนั้น
戦を終えた。そうだ。我らはただ
เราคงไม่คบหากับพวกเขา
戦場に生きる。だが民は戦場から離れて生きている。
เราไม่สามารถอยู่กับผู้คนได้
故に我らと交わることは決してない。民と交わり生きることはできない。
เพราะชีวิตของเราอยู่เพื่อการต่อสู้เท่านั้นละ
我らサイカは戦うためにこそ生きているからだ。では今、
ดังนั้นเราจะสู้เพื่ออะไรล่ะ
我らは何を、何のために戦っている。
เหตุผลที่เลือกผู้ว่าจ้างนั่นน่ะ
雇い主を見定めるのは何のためだ。我らの存在とは、
การดำรงชีวิตของเราคืออะไรวิถีชีวิตควร
我らの取るべき生き様とは。 <laughs> しかしこの戦国乱世の真っ只中で
แต่ท่ามกลางความวุ่นวายของยุคเซนโกคุ
我らがこうした物思いにふけることになろうとはな。
เราจะไม่คิดเรื่องแบบนั้นหรอก
いや、
ใช่
こうした世
สำหรับโลกใบนี้น่ะนะ
だからこそか。
พูดซะยืดยาวเชียว ด่านสุดท้ายละดูได้ใครอยู่ จัดมา คนคนนั้นก็คือ
お尋ね者確認。
เลอะละ นั่นไง ไม่กะเบื่อเบื่อ โผล่มาบ่อยบ่อย อันนี้ละกันอันติแรงขึ้น โอเคจัดไป ขอโกงหน่อยละกันนะ โนบุรกะใช้ปืนทั้งคู่เลยมา จัดไป เน้นยิงไกลครับ มาแล้วฉากจบดูซิคุยอะไรกัน
ここまで戦い抜き、
จนถึงตอนนี้
改めて気づかされる。
ข้าเพิ่งจะสังเกตเห็น
我らは
เราไม่เชื่อมโยงกับผู้คน
民と交わらない。
ถ้าเกิดเราอยู่ในสนามรบ
我らは戦場に生きている。
แล้วผู้คนจะเป็นยังไงบ้าง
では民はどうだ。そう、
ข้ายังมีชีวิตอยู่
民
ผู้คน
戦そのものと戦って
ต้องต่อสู้กับสงครามนั่นเอง
生きている。我らとは決して交わらないが、
เราไม่ควรเปลี่ยนแปลง
彼らは
แต่ว่าพวกเขากำลังต่อสู้เพื่อให้มีชีวิตอยู่
生きるために戦っている。それこそは
นั่นน่ะเหรอ
まさに我らの生き様
วิถีชีวิตของเรา
そのものなのではないか。
ใช่ไหมนะ
次の雇い主、我ら最後の契約相手は見定めた。
นายจ้างคนต่อไปจะเป็นคนสุดท้ายที่จ้างเรา
では存分に戦おう。共に生きる未来を分かつために。
เรามาร่วมต่อสู้เพื่ออนาคตที่อยู่ร่วมกันเถอะ จัด
行くぞ。
ไป มารอบนี้เราจะได้ของญี่ปุ่นแล้วครับ จัดการด่านนี้ให้สำเร็จ แย่มึงพูดกันได้ไงมึงไม่อาปากกันสักคน
今年もこの季節がやってきた。
จัดไป ยิงพลุมาก่อนเลย
香川前田家主催お祭り一番野郎決定戦。
เละ เรียบร้อย ยิงเข้าไป
司会は私、前田家随一の口だけ野郎。
ยิงเข้าไป ไม้ดะไม้ดะเคจิคัมมอน
そして
解説の前田利家だ。
ยิงยับยิงยับยิงยับยับ
今年もすごそうだぞ、松。
สวยสวยสวย
はい、目が離せませぬ。
สวยไปลุยกันข้างใน มาดูแล้ว
時にはこのような戦も悪くはない。
โอเค ได้เลย
さて、前回の優勝者は前田慶次さんですが、
เอาดิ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  โอ้โหคอมโบเลยนะคอมโบเลยนะไอ้นั่นยิงไอ้นี่ตี
今年はどうでしょう、解説の利家様。
สวย
優勝は刑事だ。
หุ่นมา
頑張れ。
เร็วเข้าพาร์ทนี้ยังไม่มีหุ่นเลย บั้นใช่บั้นใช่
ここで
หุ่นซะ
目立っちゃいな注目証明。
หุ่นเนาะหุ่นเนาะ โชแมนโชแมนโช
犬千代様、ひいきはダメでございます。
แมนโชแมน
おっと、解説から熱き優勝宣言
มา เฮ้ยอย่ามาขวางดิเว้ย
だがどうだ、全ての参加者は燃え上がるばかり。
เกะกระ จึง
なんだよこの盛り上がりは。
เอาได้เอาได้วางยับยับไปดิ
のっけから去年超えだって。
สวย
刑事、
เละหมด
もう始まっていますよ。
เลี่ยง กะเลียเลี่ย
それがしは
มาเลย
守るためにこそ槍を振るう。
โทชิ
お前にも守るものがあるなら正々堂々勝負だ。
โชบดะ อยู่ไหนโอ้โคตรสูง ทำไมมันอยู่ฝั่งคันนู้นวะ
ああ、それがし戻る。
ไปดักมัน
殿、
โทษอ่ะ
こりゃ解説やってる場合じゃねえ状態。出陣で
สวยมาแล้วโทชิ ยืนเต้นเต้นใช่ไหมเต้นใช่ไหมเอาไปสักครึ่งหลอด
来た来た、上がってきた新たな櫓だ。
อ้าวอ้าว
それやっ
อะไรอะไรกดอันติเหรอมาเด็กกดบ้าง เคนสกุกะซัน ตาย เรียบร้อย เละไหมล่ะ หัวกะโหลก อาบเลือด เละเย่ได้ป้อมด้วย สวยมาเล่นตัวนี้บ้าง ยิงก็ไปเดยิงก็ไปเด มันต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นมาเลยมัตสึ
加賀の男児を
ได้เลยผัวเธอตายไปแล้ว ต่อไปก็ฆ่าเมียต่อด้วย
皆様の盛り上がりが松目に火を灯しました。
ไป
伝説の松様が踊り出た。
ยังมีคนมีชื่ออยู่ เดี๋ยวเก็บของก่อน
涙を拭けよ、
นี่
盛り上がれ。
งกซะ มามัตสึ
なんと櫓がさらに天へと伸び
เร็วเข้าเดี๋ยวหุ่นหมด อย่าไปเดินชนรูเล็ตเดี๋ยวมันหาย มาอยู่ไหน
乗ってる場合じゃねえ。
อยู่ไหนวะ
乗せてくぜ。
อ้าวได้เหมือนเดิมเหรอ
る。語り継げ、
ได้หุ่นสองรอบเยี่ยม
踊りまくれ。
บอกจะมามันก็มาแพ็คเคอร์เลยนะ
松様だけに松
อยู่ไหนเนี่ยทำไมกูยิงไม่โดนเนี่ย
代まで。
武家の女は文武両道、
อะไรจะไปไหนกันเหรอดูที่จะกันโอ้โห
料理に踊り、円谷コーレでございます。
โอ้โห
雑賀殿、
เฮ้ยทำไมบอทมันพลังป้องกันสูงขนาดนั้น
ちょうどご飯が炊けたところでございます。
เดี๋ยวกูยังงงกับบอทอยู่
ありがたいが、
อ้าวตายหาไปแล้วอ้าว
飯は後にしよう。
อะไรวะเนี่ย
松兄ちゃん。
เฮ้ยมาซื้อได้จัง มาซื้อได้จัง
前年度優勝者ついに現
หลบไป มึ
れる。
ง ทำไมบอทมันโกงขนาดนี้
加賀の祭り富士は最高潮。
ตาย เรียบร้อย
どいつもこいつも踊り出ろ。
เผลอแป๊บเดียวโดนยึดไปแล้ว
棟梁が取った。我らにとっては
ยิงกวาดยิงกวาด
当然の結果だ。
เราไปโว้ย
反撃など我らは恐れない。
เราไปโว้ย
ただ戦場を貫くのみ。
บังอาจ บังอาจบังอาจ ยับยับไปเลยทำคิดเข้าสัก 10,000
我らの旗を掲げよう。
โอ้ 10,000 แล้ว
敵方にしかと示すのだ。
สวยมันยังไม่พอ
弾切れの時を狙う。
มันยังไม่พอมันยังไม่พอมันยังไม่พอ
うにも隙がねえ。
อ้าวได้อย่าเพิ่งหายนะโว้ย
いかんいかん。
ยิงเข้าไปก่อนทำ critical ไป
少し気を抜きすぎていたかもな。
ทำ critical ทำ critical ไปอย่าหยุดเกิ นี่น่าจะเยอะสุดแล้วมั้ง โอเค
ここまで来れば文句なし。
เรียบร้อยขอหุ่นอีกรอบได้ไหมจะเก็บคิ
去年の王者をしのぐ勢い。
ไปไป หุ่นมาหุ่นเอ๋ย
俺たちの息吹で吹き飛ばしちまえ。
หุ่นไม่โผล่มา หุ่นนะหุ่นจะเอาหุ่นนะ ไม่ให้ใช่ไหมตายใช่หมด
ちょっとぐらい手加減してくれよ。
สวย คิ12,000โคตรเยอะ
生きてこれが見れるとは
โอ้โหเพิ่มไปอีก13,000รวยเละๆ
前代未聞の両立ち大分取りだ。
สวย มา
風向きが変わるまで
ลุยกันดีกว่า
存分に楽しもうじゃ。
จัดเอา
ああ、
อะไรเหรอ
ことがねえ。
น่าเบื่อจังเลย
あ、
กิกกี้
どうした？
อะไรเหรอ
うん。
นี่ไงเรา แฮะ แน่ ไอ้นาวอก เพื่อ
踊って踊って踊りまくる
เอาเลยห้ามตีกู ห้ามตีนี่ผู้หญิง
いやこれ
ตายซา ยังอีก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 
刑事いやこれいやこれ刑事。
刑事、
ยังอีกยังอีกยังอีกอยู่ไหนวะ
あなたならもっとえんやこれです。
โอ้ย
何を隠そう、去年の祭りで利家様と組み合ったのは俺だ。
ชิหายแล้วคิดเข้าหาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
大火園長。
ไซไกเจ้า
眷属が
ยังไม่ได้ใช้เลยโนบุรากะ ได้ยิงแค่2นัดเองแล้วกลายเป็นทุนเฉยเลย นี่ เรียบร้อยชนะใสๆญี่ปุ่นมันได้มาอย่างนี้ก็ดีดีวะ
ああさ、前田の祭りは激しいぜ。
ไม่มีอะไรง่ายหรอกนะครับ ฉาเนซีแซ่ขึ้นมาทำอะไรตรงนี้เรา
番狂わせ。前田刑事が負けた。
โอ้ย หลบไปโว้ยขอใช้หน่อยละกัน
花が咲くようないい顔で踊りやがって。
เอ๊ะยิงยิงยิง
またやろうぜ。
เอ๊ะ มาเจอท่านี้ นี่พลังปีศาจ อะไรอ่ะอะไรเราใช้อ้าว แย่ชนะครับ
今ここで我らを雇いたいと。
โอ้ย โยนทิ้งด้วย
無理だな。
โมนิตานะ
次の戦場が我らを呼んでいる。
ไปดีกว่า ดูขามใหญ่ๆกันไม่รู้ โอเค
襲うのはこの先の村だ。
นั่นคือหมู่บ้านในอนาคตสินะ
戦がなくなって
ช่เป็นหมู่บ้านที่ไม่มีอะไรเลยน่าทำลายทิ้งเหลือเกิน
それがお前たちの生き様か。
นั่นนะหมายถึงชีวิตของพวกแกมากกว่าละมั้ง
誰だ。
เอ้านั่นใครอ่ะ
てめえらいつの間に。
นั่นไงมันอยู่บนนั้น
なんだってんだ。
พวกแกเป็นใครอ่ะ
最下衆だと。
พวกไซก้าไม่ใช่เหรอ
戦がなくなってお前たちは
ใครเป็นคนจ้างพวกแกมาล่ะบอกมันนะ
我らの雇い主はこの国の未来。
คนที่จ้างพวกเราน่ะเหรอ
そして
อนาคตของประเทศนี้ไง
我らが果たすべきはそれをただ守り続けることだ。
และสิ่งที่เราต้องทำก็คือ
時をも超え
มันก็คือ
日の本の明日に
การปกป้องนะ
八咫のカラスの轟を。
ปกป้องวันพรุ่งนี้ของประเทศนี้ยังไงล่ะ จบโอเคครับงั้น part นี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันยังไงใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยไปเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
乱世を駆け抜けた英雄、
โอ้มันสุดยอด
創世の道のり。
You've been living on borrowed time, getting by on looks alone. I know what you're trying to hide. An uptown girl with an empty soul, yeah. All the boys, they crowd around, living off that stack of ones. $30,000 millionaire won't look so good when the morning comes. No, it's not your fault, oh no. It's just the way it is. But you won't stop your bad ways. Right now, your time is up. We've had enough. Stay with me. Hey, girl, I don't know the song's about you. Wake up, think about what you do. Ain't gotta try so hard, acting like that won't get you far. Hey, girl, hey, girl. No, I know it's not a joke, and every night I try not to laugh. But every time I turn your way, I'm not trying to see your whole ass, baby. I'm not saying that you don't look good, but you're acting like a fool. Get trashed and talking shit, and dancing on bars don't look so cool. No, it's not your fault, oh no. It's just the way it is. But you won't stop your bad ways. Right now, your time is up. We've had enough. Stay with me. Hey, girl, I don't know the song's about you. Wake up, think about what you do. Ain't gotta try so hard, acting like that won't get.